เจริญวันนี้ก็ยังให้ หรือโรคยิงชาย มองเห็นพ่อเป็นหุ่น ขอให้ความรักพ่อเจริญลำบากก็ทนเกื้อกูลอย่าให้พ่อนั้นสิ้นสูญต้นทุน ก็ยัง ไม่เห็น
ถามเหมือนพ่อไม่ม
พ่อเจริญไม่มีหัวใจเลย
ีหัวใจ พ่อแอบร้องีไห้
ลูกหลานก็ไม่ม
ยายลูกทำลำเค็ญ
คอยมองลูกคอยมองหลานตลอด
พ่อให้ความรักพ่อทนลำบาก ยากเย็น พ่อโลกยังมอง ไม่เห็น พ่อทนพนาวพนอง
พ่อ อเนกวันนี้พ่อก็ยังให้ พ่อคงดีใจ ลูกยิ่งชายทำบุญให้พ่อ อย่าให้ความรักพ่อทนลำบาก ยากเย็น พ่อเหนื่อยแค่ไหน เห็นลูกหญิงชายตกประเด็น รักโลกแล้วมองไม่เห็น พ่อก็พะเนา พะนอ พ่อ เจริญวันนี้พ่อก็ยังให้ พ่อคงดีใจ ลูกยิ่งชายทำบุญให้พ่อ ขอให้ความรักพ่อทน ลำบาก รำเค็ญ สุดจะพึ่งพาหวังได้อาศัยนาโลกรานยามจำเป็น แต่ลูกยังมองไม่เห็น วันนี้ ตะแลมเอ๋ย
ทำไมล่ะลูก
ตะแลมเอ๋ย
ทำไมเรียกแหลมทำไม
ตะหม้อเอ๋ย ตะวันเอ๋ย ถ้าใครเรียกไม่ลุกมาแล้วใครดูนะเอ๋ย
ทำไม
ขอให้ท้องเสียทั้งคืนเลย ตบมือให้พี่พ่อดังๆหน่อยเร็วโถอนุโมทนาสาธุ ตะหม้อ
เท ศ วันนี้ ตะแลมก็ยังไม่หาย
ตะแลม ใครอยากให้พี่แรมลุกมาหาพระตบมือดังๆหน่อยเร็ว
โถ ไหนไว้นะก็ยังมาเห็นหน้าเลยว่ะ
นะ คอยดูเหอะตะแลม
โถ ทำไมอะ
โยมก็ตบมือให้เต็มศาลาถ้าแกไม่ลุกมาเนี่ยแกจะเอาหน้าไปซุกตรงไหน
จริงๆฮะ
ลุกมาแล้ว กล้องเดะช่างกล้องมองฉันมองฉัน
ไม่เดี๋ยว ไม่ได้เอาตังมา ไม่ได้เอาตังมา
แกซูมไปที่คนเสื้อลายน่ะ
ไหนอะ
ซูมไปเลยนะตะแลม
ไม่ได้เอาตังมายืมกันก่อนก็ได้เนอะ
นั่นแหละ จริงๆโยมพี่แรมเนี่ยอยากรู้ว่าเขาเป็นใคร
ทำไมอะ
ก็เขาก็เป็นสารมีพี่วอนนี่แหละ
อ๋อ
ขนาดพี่วอนยังใจถึงนั่งอยู่ตรงนี้ยังอุตส่าห์ลุกมานะ ดูตาแรมสิ นั่งเคี้ยวหมากฝรั่งจออยู่ไม่ลุกไม่แถวขยับก้นเลยนะ อ้าวมาแล้วตัวจริงเสียงจริง
อ๋อ เดี๋ยว
ทำไมล่ะ
ต้อง ชื่อนามสกุลที่อยู่บ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์ขอไว้หมดเลยเนอะ
ขอทำไมอ่ะ
เผื่อมีอะไรจะได้โทรไปหาบ้างวะ
โอ้ยมาแล้วไม่คุณมาแล้วขนาดพ่อวันนั่งอยู่ข้างๆยังลุกมาตาแหลมยังไม่ลุกอีกอ่ะ
อุ้ย
อนุโมทนาพ่อใหญ่ตบมือดังๆให้พี่แหลมหน่อยเร็ว
โถ เอากล้องซูมดีๆหน่อยวะดิวิดีโอออกไปทั่วเลยอะ
ไม่ใช่ฮะ
ทำไมอะ
คนคนนี้ได้ออกยากออกเย็น
เหรอ
แล้วมีการรีบซุกใส่กระเป๋าเลยนะใส่ย่ามเลยนะ
เหรอ อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยว พระเดชพระคุณ
ตาแหลมไปแล้วตะเพียนอยู่ไหนแล้วตะเพียนนะยังตะเพียนอีกคนหนึ่ง
ก็ถึงว่าสิ ขาดอีกคนใช่ไหม
เออ
พี่แรมเข้ามาแล้วเอ๊ะแกทำไมเป็นไอ้ลูกไอ้ช่างแซวจริงแล้วนะ เดี๋ยวจะตีให้ดู
นั่งอยู่ข้างหลังแอบอิจฉาสิ
เดี๋ยว พระเดชพระคุณ
ทำไม อะ
ฟังผมก่อนดิ
ไม่
จะพูดอะไรเอาฟังมั่ง
ข้างหลังยังไม่ได้
ไม่ใช่หรอก
อะไร
เมื่อกี้เห็นแต่คนที่แซวไหมมาไหมล่ะ
เห็น
หลวงพี่เต้นิมนต์ไปเอาจีวรมาอีกผืนหนึ่ง
ทำไมอะ
มาให้โยมเมื่อกี้ เนี่ยนั่นกล้องซูมนี่นั่นนั่งหัวละล้านเหมือนพระเลยนะใส่เสื้อสีฟ้าน่ะซูมมาซูมมานั่นน่ะ โยมบวชดิบวันนี้เลยไป มานั่งเทศคู่กับพระตรงนี้อีกองค์หนึ่งได้เนี่ย
โอ้
นี่
ขนาดนั้นเชียวเลย
พี่ธรแม้ผมนี่เจ็บใจ ไม่เจ็บใจเรื่องอะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
ลูกชายนี่ขับรถให้ผมนะ มันบอกผมทุกวันผมก็นั่งนึกตัดสินใจมันบอกอาจารย์ใส่แว่นนี้อันนี้ไม่หล่อจริงเลย แต่เมื่อกี้ตรงกันข้ามพ่อมันแท้ๆบอกใส่แว่นแล้วแก่ว่ะ แล้วผมจะเชื่อใครแล้วเนี่ยครอบครัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาแก่ตะทอนเอาละแม่จ๋า
ขนาดนี้ยังชมตัวเองไปได้
ขนาดนี้ก็ถือโอ้โหไม่ชมตัวเองได้ไงมันก็ต้องหลงตัวเองบ้างเองคนเราอะถ้าไม่มีใครยกใครยอไม่พอไม่ปั้นแล้วก็ยกเองก็ได้พี่ฤทธิ์เนาะ
ของระฆังดัง
พี่ฤทธิ์
เดี๋ยวของระฆังดังเองเนี่ยมันน่าเกลียดนะหรอ
เดี๋ยว <laughs> ว่าให้เดี๋ยวพระเดชพระคุณครับ
ทำไมอ่ะ
ขอเวลาผมตรวจตาดูโยมที่อยู่หน่อย
ทำไม
โยมข้างซ้ายขวามืออาตมาเนี่ยก็ดูหน้าขาวก็เป็นแถวเลยนะ
อืม
ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเขาบอกอย่างนี้พระเดชพระคุณครับ
อืม ว่า
ถ้าใครนั่งฟังเทศที่ไหนก็ตามนะ
อืม
ถ้าเกิดอาการหน้าดำหน้าค้ำเนี่ยจะมีเคราะห์
เฮ้ย แล้วจะทำไงอ่ะ
มันต้องสะเดาะเคราะห์ครับพระเดชพระคุณครับ เนี่ยสังเกตดูตั้งแต่ขวามือก็ยังขาว
เดี๋ยวจะสะเดาะตอนไหน
สะเดาะตอนนี้เลยถึงจะหาย
อ๋อ
ดูที่ไล่มาก็ยังขาวกล้องซูมไม่ได้กล้องซูมให้อาตมาด้วยเนี่ยขาวตั้งแต่ลูกชายตาแรมเลยเนี่ย
อ๋อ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 
กล้องซูมได้ซูมได้เนี่ย
เดี๋ยว
นะไล่ตั้งแต่ทางขวาไป เนี่ยดูที่หน้าขาวกันเป็นแถวเลย ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆไล่มาไล่มาขาวไหมขาวไหม
อ๋อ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  เออ
ขาวมาเรื่อยๆไล่ไวๆเลยไล่ไวๆเลย
อ่ะดูที่ส่องไปแล้วใครจะมาสะเดาะมั่ง
ส่องไปไล่ไป
เดี๋ยว ต้องบอกก่อนสะเดาะทีละเท่าไหร่
โอ้ยถ้าพูดถึงหน้าดำมากเนี่ยก็ต้องสะเดาะทีละ100 แต่ถ้าดำน้อยๆก็20ถ้าดำปานกลางก็50
เออ
บาทก็พอแล้ว
อ๋อสะเดาะทีละครึ่ง
ไล่ไปไล่ไป แต่ผมมองมาแล้วล่ะคนที่หน้าดำต้องสะเดาะเคราะห์
ฮะ
ไล่ไปไล่ไปนี่แกไม่ต้องไล่แล้วตรงนั้นนะ
อ่ะ อ่ะ
แกไม่ต้องไล่แกโดดข้ามมาฝั่งนี้เลย ฝั่งกกเสาเนี่ย แกไล่ไปที่เนี่ยสูงพิลิตที่น่ะพิลิตกับพี่ ไม่หมาน่ะ
เออเออ
โยมน่ะโยมหันหน้ามองกล้องหน่อยแล้ว พี่ฤทธิ์โยมพี่ฤทธิ์จ๋า พี่ฤทธิ์มาสะเดาะเคราะห์สัก100 นึงแก เร็ว
โอ้ย
ลุกมาเร็ว
จะเสียท่าจะนามแล้ว
<laughs> ซูมมาเรื่อยๆเนี่ยทางนี้เขายังดูขาวๆกันนะ
อ๋อ เออ
ถ้าพี่ฤทธิ์ไม่มาไม่หลวยต้องมาเองแล้วล่ะ
อืม
ไม่หลวยจ๋า
ทำไมนะ
ไม่สงสารพระแล้วเหรอ
อืม
จะทำยังไงดีนะ ไม่หลวยจ๋าลกมาเสียท
ทำไม เออเอีอ
จะทำยังไงแล้วคืนนี้ไม่รวยคนดีจะลุกมาไกลๆก็ลุกมาเร็วๆมาสิแม่มาเอามาให้เป็นไง ถ้าพี่ฤทธิ์ไม่เป็นไรละงานนี้คนข้างๆก็ดีเหมือนกันโอ้ยพอ อุ้ยแกเนี่ยเนาะ แล้วนานมันก็ตีมันจริงๆเนาะ มันน่าให้พี่ทินไปลุกไปทกจีวร
เปิ้ลมิวสิก
อ่ะวันนี้พระเดชพระคุณครับ
ครับ
วันนี้ผมฝากไว้ถ้าใครจะสะเดาะเคราะห์ก็มาถวายพระคนละ20 20แต่ถ้าใครที่หน้าขาวอยู่แล้วอยากจะให้ขาวขึ้นอย่างไม่มวนก็มาอีก20ก็จะขาวกว่านี้
ได้
อย่างนั้นไม่เป็นไร
เออ
เอาละในส่วนบุญกุศลตรงนี้
ทำ
ที่เราที่ร่วมกันมาเนี่ยพระเดชพระคุณครับ
ครับ
เมื่อกี้ถึงไหนในเกี่ยวที่เรายกเรื่องสุบินพระกุมารมาลูกกตัญญู
อย่างนั้น
ก็ ถือว่า เป็น แหล่โบราณ
ครับ
ที่จัดกันมานานแสนนานก็ยกให้ญาติโยมได้ฟังเป็นคติเตือนใจ
เออ
ในส่วนตรงนี้ก็คงจะได้เตือนใจแม่มาลุกมาแล้วตบมือดังๆให้แม่มาหน่อยเลยโอ้ย
แสดงว่าหน้าดำน้อยๆหน้าขาวเยอะ
เดี๋ยวแม่ สะดอกเคราะห์เหรอ
<laughs>
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ทำไมอ่ะ
สะดอกเคราะห์มา50ใช่ไหม แล้วแม่ไม่เผื่อตะวิกมั้งเหรอ
<laughs>
ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
เออ
เอาโหอนุโมทนาบุญแม่ดูแม่มวนมาแล้ว
เออ เออโอ้ย ยังมีเมตตา
แม่ อนุโมทนาสาธุหมัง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 
อืม หมังจริง
นะเป็นเงินเนี่ยเป็นทองหมังหมังสะดอกเคราะห์เรื่อยๆพี่ฤทธิ์
โอ้ เหรอ
พี่ทิน
อืม
จะจบแล้วนะ
เอาก็จบไปที่
จะจบแล้วนะลุกก็ลุกควักก็ควักเลย
<laughs> ขนาด
เขาบอกว่าคนหน้าดำไม่ต้องสะดอกเคราะห์แล้วก็ยังมีอีกนะ
อืม
ถ้าคนหาคู่ไม่ได้เนี่ยเขาให้สะดอกเคราะห์เหมือนกัน
ครับ
ใครอยากมีคู่ถ้าหาคู่ให้ได้ก็ต้องสะดอกเคราะห์กับพระนี่แหละ
เออ
คนละ
อืม
20ถึงจะหาย
อ๋อ
เอาละพระเดชพระคุณครับเรายกตัวอย่างโอ้โหมาแล้วพี่ฤทธิ์กล้องซูมดีๆซูมดีๆโอ้ยสะเดาะเคราะห์แหลงนะแกนะต้องร้อยเชียว
ครับ อืม อืมแสดงว่าเต็มร้อย
หมัง หมัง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 
อะไรที่ว่าหมังหมังเนี่ย
ก็ดีอะเด้ โอ้โหมาอีกแล้ว
โอ้
กล้องซูมมาที่มาอีกแล้วสะเดาะเคราะห์ผมบอกแล้วคนมันแป้งชอบสะเดาะเคราะห์
ย ไม่ใช่หรอก เขาจ้างจบ
ฮะ
เขาจ้างจบ
ใช่ใกล้
อืม
โอ้โหอนุโมทนานี่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแม่สาธุเดี๋ยวแม่ยังสะเดาะเคราะห์เรื่องอะไรเนี่ย
สาธุ
ไม่ใช่แม่จะสะเดาะเคราะห์เรื่องอะไร จะให้มีคู่ อุ้ย
แหม่
ล้อเล่นอนุโมทนาแม่ให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะแม่นะ
อ๋อ
ดีสะโอ้ยไม่ต้อง
อะไร
แม่เอาไม่ต้องใส่ให้ได้องค์นั้นน่ะ
ลึก
แม่เวลาถวายพระประเคนพระไอทีองค์นี้แม่ไม่เห็นมองหน้าเลย
ๆอะไร
พอไปเห็นพระรูปหล่อๆแม่มองเขาตามปิ่งไงนะ ถอดแว่นด้วยเนี่ยเมื่อกี้
แสดงว่ามันคนละรุ่น
<laughs> ล้อแม่เล่นนะแม่เข้าใจดีจะตายไป
ให้พรเพราะๆนิมนต์
ครับ ก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะบันทึก VCD นะโยมเนาะ
ครับ
นะผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องว่ากันไปเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้พรก็แล้วกัน
ที่หลังค่อยว่ากันใหม่
ครับอานิมนต์
ชีวิต
เอาแล้ว
พระเทศ
เดี๋ยว
ทำไมแล้ว
ผมบอกให้พรโยม
ก็ให้พรนี่ไง
ให้พรโยมแล้วชีวิตช่างเชื่อมยังไงเล่า
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่เหรอ เขาว่ายังไงนะงั้นน่ะลองว่ามาสิ
เขาว่า ชีวิต พระเทศ
อ๋อ
โยมคงเอื่อม ละอา อยู่วัดไม่ติดก็เลยนะ เมื่อถึงเวลาก็ต้อง จร จากที่นี้แล้วพรุ่งนี้ไปเทศนครสวรรค์กันอีกตอนค่อยกลับวิโยกยอกย้อนค่อยกลับมาเทศกันใหม่ นี่มองดูหน้า เห็นจะมากันมากเลย อย่าได้มัวนางกันเฉยเฉย ทำยังไง ระวันนี้ แม่ใหญ่ฉันจ้า พ่อใหญ่ฉันจ้า เห็นจะกลับกันเสียที พอมาถึงตอนนี้ เทศกันแทบจะเป็นลม ให้คุณยอมที่ร่วมบุญ วันนี้ ให้โยมโชคดี สร้างบารมีร่วมกันโยมจ้า พระเทศมานอมนี่บอกเป็นต้นศรัทธา บอกญาติโยมที่มาเกิดไปชาติหน้าจะได้ เจริญ
ขอให้โยมมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
โถ ขอให้โยมทุกคนเนี่ยมีความสุข
ใช่
แล้วก็ จิตใจเนี่ยเข้มแข็ง
ครับ
ทั้งกายแล้วก็ทั้งหัวใจ
ถูกต้อง ให้มีความสุขกันมากๆนะพระเดชพระคุณเนาะ
ครับ มาสีจากไฟ นะบอกยามเย็น ยังกับมัดสี จากไป นะบอกยามเย็นนะแม่จะกลับแต่สองชั้น ลารับ สองชั้น ลารับนะบอกโยม เริ่มร้องแต่ฉันนะรับรองเริ่มโยมไม่ลองนั้นในจอดแน่จำจองขอจำใส่ใจ จะจอดจำหน้านะบอกคุณโยมที่นั่งสายความหน้าหลังจำกันมากรายคนขาวคนดำฉันยังจำโยมได้โยมเชื่อ อะไร ไม่รู้จัก เล
เออ
ย
ว่า คนขาวคนดำไม่รู้จักเลย แต่ก่อนจะไกลไม่มีอะไรมา ขอฝากพรชัยให้คุณโยมของฉันให้อายุวันโน อายุ วันโน สุข พลังหน่อยโยมสมดัง ดังอานุสรผิวพรรณผ่องผุดก็นอประดุจจันทรและน้อยโยม หาวรทุกวี ทุกวันรับราชการก็ขอให้งานที่เกินลาภยศสรรเสริญสุขสม ประสงค์เรือนคันเลือนชาน งานการยืนยงโยมยรู้รถลงโยมมีแต่เจริญทำมาค้าขายก็ให้กำไร ของทำมาค้าขายก็ให้กำไร ของเปรียบดังน้ำไรน้องอย่ารู้ขาดหายงอกงามผลงานโยมฉันเจริญหน่อยโยมรวยเงิน ยิ่งกว่าใครใคร จะจากใครให้อะไรแต่ธรรมา
จะจากมาโยอะไรโยมญาติ
จะจาก แต่ธรรมา ตัวฉันอาจต้องไปรายวัน บอกเอ้ยดอกยาวยอกดอกโบตัน หยอกเอ้ยดอก
หยอกโยมเล่น
เยาหยอกไม่ดอกโบตัน
ทำไมล่ะ
ก็นึกกระดากฉันไม่อยากจะกวนใจ นึกกระดากฉันไม่อยากจะกวนใจบอกให้โยมมีความหมาย
ทำไมทำไมทำไม
พระต้องไปหลายวัน
อุ้ย ขนาดไหนเชียว
นั่งกันเป็นแถวแถว หมดตัวกันแล้วหรือยังถ้ายังไม่หมดเอามาใส่ให้ฉันก่อนจะจากกันแล้วว่าก่อนจะลา ก่อนว่าจากโยมไป จะให้อะไรพระไปดูต่างหน้า
จะเอาอะไรแล้ว
ก่อนจะจากโยมไปจะให้อะไรฉันไปดูต่างหน้า ขอแบ่งร้อยสักคนละใบ
เอาไปทำไม
ขอแบ่งร้อยสักคนละใบ
เอาไปทำไม
ขอแบ่ง50สักคนละใบ
ไปทำไม
ขอแบ่ง20สักคนละใบ
จะเอาให้ได้
ขอเหรียญ5สักคนละใบ
โอ้โหบาทเดียวก็เอา
จะเก็บเอาไว้ดูต่างตาก็ไม่ต้องยกมือบอกก็ไม่ต้องบอกว่าเสียงดังเพียงแต่โยมควักเอากระตัง
ทำไงอะ
มาใส่ยามก็เข้าใจ โธ่เอ๋ยโธ่เอ๋ยว่านั่งเฉยกันอยู่ทำไม
ทำไมทำไม
ไม่ให้พระแล้วก็ยังมานั่งมอง
มองกันอยู่ได้
ไม่ให้พระแล้วก็ยังมานั่งมอง
มองตาแป๋ว
ไม่ให้พระแล้วก็ยังมานั่งมอง ไม่ให้พระแล้วก็ยังมานั่งมองพระก็เลยต้องลองว่าเจ็บก็ดองใจ ลาลา ลา
ลากันแล้ว
ลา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  หมด จะลาแล้วนะโยมนะ หมดเวลาขอคำสัญญาสักหน่อย
ทำสัญญา
ว่าจะคอยแวะหาเวลาพบกัน ชั่วโมงเทศนี้มีเวลาแสนสั้น ก่อนจะจากกัน แล้ววันเลขจากเดียวเดียว ให้โจบเจ้าภาพทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะโยมนะ หมดเหลือยังถ้ายังมาใส่กันต่อ
หมดตัวแล้ว
พอแล้วโยมจ้า แม่รวยจ้าพระล้อลาแล้วนา ก็ต้องลากันที่พื้นเทศอยู่อย่างนี้ก็ไม่ไหว
สู้ไม่ไหวแล้ว
ต้องจากโยมไป พรุ่งนี จะไปเลี่ยไล่ต่อเลยลาลา ลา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  ลาลา ลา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  โยม ชอบนั่งกันเฉยเลยนะ อย่างนั้น โถนั่งกันเป็นแถวเลย
ให้ยอม ทุกท่าน จงโชคดี จงโชคดี
โชค ดี นะ คุณโยมทุกท่าน คราวหน้า มีงานคอยนิมนต์ มาใหม่ ขอให้โชคดีพระนี้ขออวยพรให้ โยมหญิง โยมชาย ขอให้โชคดี ทุกโยม จบ สาธุ
เทศนา ประโยสาเนท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนา อาตมาภาพทั้งสองรูปขออนุโมทนาแต่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่วันนี้พวกเราที่เป็นลูกหลาน ได้ช่วยกันทำบุญอุทิศ เพื่อแสดงจิตกตัญญูบูชาพระคุณค้ำจุนพระพุทธศาสนา สิ่งสี่อย่างสี่ประการวันนี้ ลูกๆญาติโยมทุกคนได้พร้อมใจกันทำแล้ว พวกเราทั้งหลายเปรียบเหมือนชาวนา มีหน้าที่ปลูกต้นข้าว ต้นข้าวจะงดงามก็อยู่ที่คนที่ปลูกนั้นรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน วันนี้ถ้าลูกๆหมั่นรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินต้นข้าว แสดงว่าน้ำใจนั้นคือต้นข้าวนั้นออกรวงงดงาม ถึงเวลาที่สุดแล้วไร่หนึ่งก็จะได้ประมาณ100 ถัง120 150 ถังแล้วแต่เจตนาที่ญาติโยมทั้งหลาย ผู้ที่เป็นคนปลูกต้นข้าว ชั้นใดก็ดีการบุญวันนี้ความสุขจะบังเกิดขึ้นต่อพ่อเจริญ ความสุขจะบังเกิดขึ้นแต่พ่ออเนก ก็อยู่ที่ลูกหลานวันนี้ได้ทำบุญกุศลคุณงามความดี ต่อแต่นี้ไปเรายังมีแม่ เรายังมีญาติญาติ เพราะฉะนั้นข้าวสักหนึ่งจานน้ำสักหนึ่งถังแกงสักหนึ่งถ้วย ยกขึ้นเหนือศีรษะ ตั้งจิตอธิษฐานว่านะนั้นคือคุณแม่โมนั้นคือคุณพ่อ พุทธาไม่ท้อทาขยันยะร่ำรวย ตั้งจิตอธิษฐานอย่างนี้ข้าพเจ้าถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา มาตาปิตุบูชา ยกเอาเป็นการบูชาพระคุณบิดามารดาน้อมใจ ว่าร่างกายนี้เราชื่อว่าติดหนี้ชีวิตพ่อแม่ ร่างกายนี้เราจะต้องใช้หนี้พ่อแม่เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมทั้งหลายฟังในส่วนที่เป็นธรรมะ ในแหล่กตัญญู ญาติโยมจะเห็นว่าสุบินทกุมารนั้น แท้ที่จริงแล้ว ห่มผ้าจีวร หมายความว่าเอาร่างกายของแม่ปิ่นนาคีมาห่มด้วย แม้ปิ่นนาคีจะตกไปในนรกแล้ว แต่นางก็พ้นจากอบายภูมิได้เพราะเหตุว่าลูกนั้นห่มผ้ากาสาวพัสห่มจีวรเป็นธงชัยพระอรหันต์ วันนี้ลูกจะไหว้พระครั้งหนึ่งแม่กับพ่อก็จะไหว้ด้วย วันนี้โยมทำบุญครั้งหนึ่ง พ่อเจริญพ่ออเนกก็จะได้อานิสงส์ด้วย วันนี้อาตมาภาพทั้งสองรูปขอบคุณขอบใจ อนุโมทนา ในส่วนบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้ทำแล้ว ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันเป็นกุศล ขอบุญทั้งหลายในส่วนแห่งทานแห่งศีลแห่งภาวนา แห่งการขนขวายแห่งการฟังธรรมการแสดงพระสัทธรรมเทศนา ฟังมากหรือน้อยก็ขอให้ฟังเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา มาชาปิตุบูชายกเอาเป็นการบูชาพระคุณบิดามารดาเมื่อบุญทั้งหลายเหล่านี้รวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพระวะปัจจัยแล้ว ขอจงถึงกับพ่อเจริญแล้วก็พ่ออเนกเพราะฉะนั้นท่านทั้งสองนั้นทราบด้วยจิตวิถีทางใดทางหนึ่งขอจงอนุโมทนาตอบ สำเร็จประโยชน์ตามเจตนาที่ลูกหลานญาติโยมทุกคนปรารถนาด้วยเถิดบุญกุศลส่วนใดที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำแล้วขอจงสะท้อนย้อนกลับ ให้เราท่านทั้งหลายอิ่มไปได้ราบอาบประยศ ขอจงปรากฏแต่ชื่อเสียงเกรียงไกร เจริญจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการกล่าวคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันประกอบชอบไปธรรมสิตมัตถุอิทังพลังขอสิ่งที่โยมปรารถนาจงสำเร็จจงสำเร็จ สัพพพุทธานุภาเวนะขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะขออานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะขออานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสทาโสถีพระวันตุเต ขอความสุขความสวัสดี จงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเทอญเอ วังก็มีด้วยประการฉนี้